เปิดสัมผัสใหม่ของการพักผ่อนที่จะทำให้คุณหลับลึกตลอดคืน ดุจเหมือนนอนหนุนก้อนเมฆกับ Soft Happy Night ผลิตภัณฑ์หมอนเพื่อสุขภาพ ผลิตจากใยโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพเกรดพรีเมียม ตัดเย็บโดยฝีมือคนไทย รองรับทุกสรีระ ปลอดภัย ไร้ไรฝุ่น
พอได้มาลองใช้ Soft Happy Night ใยโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใบเนี้ย แทบไม่อยากลุกออกจากที่นอน นอนหลับสบายทั้งคืน หลงรักมากเลยค่ะ ลองซื้อมาใช้กันเยอะๆนะคะ
Soft Happy Night ใยโพลีเอสเตอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ก็รู้สึกว่า หลับสบายตลอดคืน แล้วก็ นอนหลับสนิท แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำความสะอาดง่ายแค่โยนใส่เครื่องซักผ้าก็สามารถที่จะซักได้โดยที่ไม่ต้องมาเหนื่อย
ความรู้สึกที่ใช้อะค่ะ มันเหมือนแบบเราใช้หมอน ในโรงแรมห้าดาวใบละหลายๆหมื่นเลยนะคะ ฟินมากค่ะ
โปรโมชั่นสุดพิเศษ เมื่อคุณสั่งซื้อหมอนเพื่อสุขภาพ Soft Happy Night สอง ใบ จากราคาปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท วันนี้ลูกค้า MV Mall ไม่ต้องจ่ายราคานี้ เราให้สิทธิพิเศษ จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ยังไม่พอ เราแถมฟรีให้อีกกับ ปลอกหมอนผ้า Super Soft สอง ชิ้น ราคา ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ปกติราคารวมของแถมทั้งสิ้นกว่า สองพันสามร้อยเก้าสิบหก บาท แต่สำหรับลูกค้า MV Mall เราให้จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สั่งซื้อง่ายๆเพียงแค่แอดไลน์มาที่ แอท ไซน์ เอ็ม วี Mall และอีกหนึ่งช่องทางที่เว็บไซต์ เอ็ม วี มอล ดอท ที วี มีบริการเก็บเงินปลายทาง สินค้าดีราคาโดนใจแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ